สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด FUT Champs Playoff นะ โดยมีทางด้านโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ การ์ดไอคอน stat 88 ขวัญใจวัยเด็กของผมนะครับ มานำทีมในวันนี้นะ คลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปการรีวิวนักเตะหรอกเนาะ ก็จะเป็นการเล่นปกติของผมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมก็จะนำตัวมาเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นพระเอกของคลิปนะ โดยวันนี้ก็คือเป็น RVP คนนี้เลยนะครับ ตัวนี้ stat 88 นะ high low ขาซ้าย skill 4 weak 4 ค่า pace เปิด 84 shooting 91 เลยนะ จุดเด่นก็เป็นเรื่องของค่า shooting เลยนะเพื่อนๆ ใส่ chem hunter ไป boost ค่า pace แล้วก็แทบจะ max ค่า shooting เกือบทั้งหมดเลยนะ finishing 99 shot power 95 attack positioning 97 volley 99 ยิงจุดโทษ 99 นะครับโรบินฟานเพอร์ซี่ตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นล่างที่เล่นกับอาร์เซนอลในช่วงฤดูกาล 2010/2011 ก็คือเป็นปีที่เป็นช่วง peak ที่สุดนะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายไปแมนยูเนาะดู trait หน่อยนะเพื่อนๆ trait ในเรื่องการจบสกอร์ มีทั้งยิง finesse shot ได้ดี ยิง chip shot ได้ดี ยิง power shot เลี้ยงบอลติดเท้า ส่งไขว้ แล้วก็ play style pass นี่ก็จะเป็น first touch นะครับในการจับบอลจังหวะแรกได้ดี แล้วก็มียิงข้างเท้าได้ดีด้วยนะเพื่อนๆนะครับส่วนอีก 2 คนที่จะมานำในวันนี้นะครับที่เป็นถือว่าเป็นตัวหลักเลยก็คือทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูการ SBC ที่ผมได้ทำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะเอาไปลองกันดูว่าจะเหนียวสักขนาดไหนนะใส่ chem basic ไปสวยๆตัวนี้ก็ค่อนข้างสูงนะ6ฟุต4นะครับตัวนี้เป็นการ์ด SBC ที่เพื่อนๆสามารถไปแลกกันได้นะแต่ส่วนตัวผมเองที่ได้ลองมาผมว่ามันก็โอเคนะพอได้แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดจะเอาไปลิงก์อ่ะก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าไม่ได้ต้องการลิงก์ขนาดนั้นก็ใช้ผู้รักษาประตูอลิซอนกูตัวอะไรที่เคยใช้ก็ไม่ได้แตกต่างกับปีเตอร์ชไมเคิลเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะมี trait 3อย่างด้วยเนาะพุ่มไกลนะครับ footwork แล้วก็ cross claimer ตัดจังหวะลูก cross นะครับเพื่อนๆสวยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าหนูจูดจูดเบลลิงแฮม Player of the Month ไม่ได้เป็นตัวหลักในวันนี้นะไม่ได้เอาขึ้นชื่อคลิปแต่ว่าทำมาตั้งนานแล้วกะว่าจะมาทำคลิปแบบนี้แหละแต่ไม่ได้มาเล่นสักทีก็มาเล่นใน stream ไม่ได้ทำคลิปวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับวันนี้พอมีเวลาให้ทำอยู่นะเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ทำรีบจัดให้ไวเลยนะครับตัวนี้คุ้มจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมใส่ chem shadow ไปสวยๆโดยวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับด้วยนะคือผมชอบการจู่จูดมากมาหลายภาคแล้วเนาะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นการ SBC ที่ค่อนข้างคุ้มราคาแล้วก็ตึงมากนะครับมี trait intercept slide tackle ส่งไขว้เลี้ยงบอลติดเท้าแล้วก็ค่า stamina ลดน้อยแบบสีทองนะเล่นเป็น CDM นะครับในวันนี้ส่วนคนอื่นๆที่เป็นนักเตะในทีมของผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะโดยรวมเผื่อใครอยากดูฟอร์มคนอื่นเดี๋ยววันนี้มีให้ดูแน่เป็นรวมๆไปนะเพื่อนๆผมจะเล่นอยู่ในแผน 4-3-2-1 ไงเดี๋ยวพาไปดูว่ายิงยังไงกันบ้างนะครับ RVP นี่ก็เล่นเบอร์ 9 เลยเฟลิกเล่นปีกขวาเลอาปีกซ้ายเนาะไวรันเวิร์ดไกด์ ABC Player of the Month บุนเดเล่นเบอร์ 10 นะครับหนูจูดกลางรับเดยอง box to box มีบาชาแบ็กซ้ายนะครับโคโดบาคู่มิลิตาแบ็กขวาฟิมปงแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะไปลุยเล่นเกมแรกของวันนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นวันที่ดีคลิปนี้ชนะรัวๆไปเลยนะและนี่คือทีมที่ผมเจอทีมแรกนะครับเป็นทีมเป็นทองล้วนเลยว่ะ เยี่ยมดีแล้วที่มันไม่ตึงนะครับมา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 ไป เดี๋ยวมาดูกันว่า RVP วันนี้จะแบกขนาดไหนนะครับ นักเตะที่เรียกก็เป็นขวัญใจวัยเด็กฮีโร่ในวัยเด็กของผมเลยนะ ผมดูอาร์เซนอลนัดแรกอะที่ผมมาเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยก็เพราะลูกยิงของ RVP นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องยิงฟรีคิกยิงจุดโทษนะครับในช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นช่วง prime ของเขาเนี่ยถ้าเพื่อนคนไหนไม่ทันดูเนี่ยลองไปดูไฮไลท์ใน YouTube เลยนะ จะรู้เลยว่าที่ผมหมายถึงก็คือยังไง นี่ก็เรียกก็เป็นเท้าซ้ายแบบฉมังจริงๆอะแรง ทะลุนรก <laughs> RVP มันต้องยิงแบบนี้แหละ ยัดไปหมดทุกมุมอะแสงนงแสงหน้าต้องมีนะครับ RVP ไป RVP หมุนสวย หมุนสวย จอห์นสโตน โอ้โห เจอจอห์นสโตนลุกขึ้นมากันปล่อยแลนเวิร์ด ปล่อยแลนเวิร์ดตัดมาให้กับ แฟรงกี้เดยอง โอ้โห ยิงชนเสายังมาเข้าทางให้กับลาเฟลเลอายิงขึ้นนำลูกแรกของ EP นี้นะครับเพื่อนๆ มาแล้วลูกแรกของ RVP โรบิน ฟานเพอร์ซี่ นี่โคตรเท่ สุดยอด โอ้มุมแคบก็เอาให้ครับเพื่อนๆ 3-0 เลยนะ RVP พอแล้วด้วย เย้ win แรกนะครับเอาไปต่อ เมยองดาเมียน โอเค กองหน้าเป็นโจต้ากับคายฮาวเวิร์ดนะครับ
Odegaard plays alongside Luis Alberto in central midfield, and the tactical configuration has
โอ้โห โอ้โห RVP โอ้โห RVP
right off the bat. No wonder they're jumping for joy.
Let's go.
Chance to do damage. Teammates in the middle.
โอ้โห บาชาคอสมาแบบหวานเจี๊ยบ
Touch. Just what the doctor
โอ้โห วิภาทองทำงานเพื่อนๆเปิดเข้าหัวเฟลิกซ์ยังสวย <laughs> บาชาเก่งมากเลยตอนนี้คือหมดเวลาไปแล้วนะ จริงๆอ่ะผมเกือบจะเอามาทำรีวิวแล้ว แต่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมไม่ได้อัดเลยเหมือนที่ผมบอกผมทำมาพร้อมกับตอนทำจูดเลย ตอนแรกผมกะทำคลิปรีวิวบาชากับจูดพร้อมกัน แต่กลายเป็นว่าไม่ได้ทำเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ทำใน ID rtg อ่ะเก่งจัดเลย โทรคอร์สไปอีกทีหนึ่งไป โอ้โห คอร์สเข้าหัวตลอด ดีนะผมไม่ค่อยมีตัวหม่งเท่าไหร่ทีมผมอะถ้ามีแบบนักเตะที่แบบเป็นตัวหม่งดีๆอะบาชาแม่งคอร์สแม่นจริง แบบเปิดให้ฮาแลนด์แบบยิงแบบทะแยงอากาศอะไรก็ว่ากันไปอะได้แน่นอน หวานเจี๊ยบจะจัด นั่นเกม2 จุดเองนั่นน่ะบาชา เร็วชิบหาย
Leao.
ปุ๊บ โอ้ อะไรวะเนี่ย What is that ไม่เข้าได้ไงวะทุกคน ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะเว้ย ช็อตเมื่อกี้
Diogo Jota. And slipped through beautifully.
โอ้โหปีเตอร์ชไมเคิลทำได้ดี
Well, they can bring it out now. And tremendous individual skill.
โน่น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 
Leao.
ให้คออีกทีนึง <laughs> มันไม่มีตัวโหม่งไง คือบาชามันก็คอร์สแล้วคอร์สอีกเนี่ย ได้ผลครั้งเดียวแม่งเบียดตัวเตี้ยๆเปิดให้เพอร์ซี่ดิรอบหน้า เปิดให้เพอร์ซี่ดี บาชา ให้อีกทีหนึ่งบาชาไป ไปบาชาไป นี่เลเอาเพอร์ซี่นะ เลเอาเพอร์ซี่นะ มองดีๆ มองดีๆ
It's a nice looking ball.
อ้าว แม่งเอ้ย คือทำได้ดีทุกอย่าง perfect หมดแล้ว แต่แม่งหม่งตรงตัวอ่ะเพื่อนๆโอ้ย
That was a fine save. Just about keeps this game alive.
โอเค ไม่เป็นไร 3-0 อยู่ดีนะครับ <laughs> โดนตู้แล้ว <laughs> เสียดายเหรอแม่ง เข้าหัวเลยนะนั่นน่ะ
Here's the replay.
RVP
Past his man with such ease.
Come on ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคน 3-0 แล้วนะครับ ชิวๆนะสำหรับเกมที่ 2 นะครับ
What a great finish.
โดดเด่นโดดเด่นกันทั้งทุกคน เฮ้ย เอาไปโดนคนไล่กลับมาต้อง <laughs> เพิ่งจะนำเพิ่งขึ้น 3-0 เมื่อกี้เองนะครับ อีกลูกหนึ่งเขาก็จะไปอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไร เราจะได้มีไฮไลท์กันเยอะๆ ถ้าเข้าไม่โคตรหายแม่งสวยจัดเลยเอาโคตรเอาเลยว่ะเพื่อน โอ้โห undersize จริงๆ แนวรับทีมผมตัวโคตรเล็กเลยแต่ละคน โอ้ยเจอลูกเปิดแล้วปวดหัวได้ดีมาก ออกมาไม่เจอบอลครับ ยักษ์เดน ยักษ์เดนออกมาไม่เจอบอลโดนห่วงสวนไอ้โดนมงสวนแม่ง 3-2 เลยเนี่ย โอ้ไม่น่าออกมาเลยแม่ง
Martin Odegaard.
เอาจริงแล้วเนี่ย What ตอนตีเสมอแล้วครับ 3-3 <laughs> ชิบหายแล้วฝั่งโน้น โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เสียระบบมาก อ๋อ ไปต่อไปต่อ ไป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 ลากไปก่อน
To go then. Well, the quick counter-attack could be on.
ปล่อยมือด้วย ปล่อยมือด้วย <laughs> เรียกก็ปล่อยมือตั้งแต่ยังไม่ง้างกดปุ๊บยกมือขึ้นเลย แล้วก็บังคับให้นรกอย่าง เดียว
Here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
นี่ อย่างโค
They were so quick to break out from their defensive positions, and a really powerful strike from João Felix.
ปล่อยมือ ด้วย อันนี้ไม่แน่นอน
Great technique,
ปล่อยมือขวา ข้างหนึ่ง
the top class goal.
ด้วย รู้อยู่แล้วว่าใส่สกอร์
James Maddison.
เชื่อใจเฟลิกอยู่ไหนมาช้า
Quick ball into the area.
เป็นไง โอ้โหโคตรสวยเลยแม่ง Let's go บาชา
All about the early cross.
วู้
That's exactly what you want.
โคตรสวยเลยเพื่อน
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Maddison.
มันก็สวยเหมือนกันฝั่งโน้นแม่งเอ้ย
Tackle.
โคตรโคเลยอ่ะ เอ๊ะถ้าไม่โดนลูกนี้นี่ RVP กำลังแบบ RVP กับบาชากำลังหล่อๆกันเลยอ่ะ
He has time to play it over. Cuts it back.
โอ้โหไปยังไง โทมาฮอคบอกเลย ลูกยิงโทมาฮอคจาก RVP นะครับซ้ายเพชรฆาต
High-scoring contest.
Let's go
This has been the game for you.
6-4 อีกครับ เป็นลูกที่10ของเกมนี้เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆ เอาจริงปีเตอร์ชไมเคิลไม่ควรทำให้ผมเสียถึง4ลูกนะจริงๆแล้วว่า
An effective cross.
ปีเตอร์ชไมเคิลความต่างของเรากับนายไงเรามีประตูหลับไอคอนเว้ย โอ้โห ไม่น่าชมเลยแม่ง ยังจะไม่ให้เขายิงมา 6-5 อีกบ้าหรือเปล่าฮะ จบเกมที่2 โอเค ไปต่อเกมที่ 3 กันเลยนะครับเพื่อนๆ let's go
Smith in the commentary position, and the focus here is all about the
โอเค มีปีเตอร์ชไมเคิลเหมือนกันเวรอนเอียนรัชคู่โจต้านะครับ เอียนรัชเหรอ โอ้อเล็กซิโอบี้เร็วจัดอเล็กซิโอบี้
Chance to deliver into the box.
ชนเสา <laughs> เกือบโดนแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ เดี๋ยว กอร์ดอนมันเลี้ยงมาขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ my god
Up here.
โอ้เลยมิลิโต้สุดยอด เอาจุดโทษดิเพื่อนทำอะไรลงไปเนี่ยโคโดบาผมพยายามจะเบียดเฉยๆครับเพื่อนๆจุดโทษเลยค่ะ ฝั่งไหนดีอะ
Well, he's probably got away with that. You can see why they expect the card.
ปีเตอร์ชไมเคิ นเซฟจุดโทษ เก๋าเก๋า เออมาดิ ถ้าเป็นคนอื่นนี่เข้าไปแล้วนั่นน่ะ <laughs> เออมาดิ let's go ผมขึ้นเกมไม่ได้เลยว่ะเพื่อนๆโดนนวดยาวๆแบบทั้งเกมเลย โอ้ยขึ้นแค่ว่าจะโดนตอนไหนเท่านั้นเองยักษ์เดงก็คือเซฟให้มือแทบแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแบกหน่อยแบกหน่อยใครก็ได้ โอเค 1-0 เราตาโร่ super sub ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาตอนครึ่งหลังนะครับเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเย้นำสักทีแม่ง คือเกมเนี้ยเสียทั้งจุดโทษทั้งสารพัดอย่างโดนบุกทั้งเกมแต่ยังไม่โดนนะครับปีเตอร์ชไมเคิลช่วยไว้แล้วพอมาครึ่งหลังเนี่ยช็อตแรกเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนลาตาโร่ลงมาแล้วสัมผัสแรกคือพี่เขาก็จัดให้เลยนะครับสุดยอดจริงๆ ลาตาโร่ ผมก็ยังเห็นอยู่ว่ามันยังไม่มีครับ ปีเตอร์สุดยอด โอเค คือเกมเนี้ยพูดตรงๆนะเพื่อนๆ คือปีเตอร์แม่งช่วยผมไว้เยอะมากอะวันนี้ผมยอมเกมนี้ผมยอมรับมันเลยนะเว้ยว่ามันเหนียว สำหรับตาเนี้ย คือแม่งล้างทองเลยแหละ
Well, you'd say that marginally they've been the better side. They'll be
ผมยังไม่โดนยิงสักลูกนี่เพราะปีเตอร์นะไม่ใช่เพราะกองหลังนะบอกก่อน
They'll have to make sure they keep it tight and compact at the back.
ฟานเพอร์ซี่ แล้วผมยังไม่ยิงมัน 2-0 ได้ไงเนี่ย มาโดนตอนนี้นะสิ่งที่ปีเตอร์ทำมาคือหมดเลยนะ สวยเลยเอาหลุดครึ่งสนามรอบนี้ยังไงก็ต้อง2นะรอบนี้ยังไงก็ต้อง2นะ Let's go Come on เกมนี้ 2-0
Well, we can see
โอ้โหเลยเอาสุดยอด ผมเลือกยิงเสาแรกเลยนะเพราะผมคิดว่าเขาน่าจะขยับโกซึ่งเขาขยับจริงๆด้วยนะครับเขาก็ขยับโกตามสูตรผมก็ยิงเสาแรกไปเลยชัวร์ๆนะครับเพื่อนๆ 2-0 แล้วก็จบไปที่ช็อตนี้เลยสำหรับเกมที่3เย้ มาตามหา win สุดท้ายกันนะครับเพื่อนๆถ้าชนะตอนนี้ได้ก็จะคัดผ่านแล้วนะ อู้ดาเมียนคาลูลูกานาโชชิลูลูนี่นะครับมีเวลูนี่ด้วยเหรอเจอกับฟานเบอร์ซี่เพื่อนเก่าเจอกัน มาดิ 1-0
Forward, how creative can they be?
เฟลิกซ์เย้ let's go 2-0วู้
Now with Van Persie.
เฮ้ย สวยด้วยนะนั่นน่ะ ระวังดูนี่โอ้ ส่งให้ชิลูเร็ว โอเค
Done by
โอเคถ้าอย่างนี้ได้ถ้าอย่างนี้ได้
Applauded.
สวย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 ไปที่27ครับ
Van Persie.
โอ้ฟันเพอร์ซี่โดนชน ชิรู
Giroud.
นี่มันรียูเน็ตโอ้โหนี่มันรียูไนเต็ดนักเตะยุคปี2010เลยนะเนี่ย โอ้โห มาทิโอดาเมียนลากมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหกานาโช
Intervention.
โอเฟลิก ลุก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  ไม่ถึงครับ
All things considered.
LVP โอ้โห
Chance maybe.
เอาอีกเอาอีกนวดเข้าไปนวดเข้าไปนวดเข้าไป นวดเข้าไป
And the move breaks down.
อีกลูกหนึ่งอะผมว่าอยู่เลยเพื่อนๆคัดผ่านแน่นอน นี่มิลิตาสไลด์ขวางสุดยอด
Giroud. Back to Rooney.
อ๋อ
Sends it back.
ไม่ กำลังบอกว่าเกมกำลังจะเข้าทางผมเลยนะครับไข่ลูกนึงน่าจะอยู่เลยแต่โดนไล่กลับมาแล้วนะตอนนี้ 2-1
Van Persie.
อ้าวมันเจ็บได้ไงวะแม่ง
Goalkeeping.
แต่ได้ว่ะลูกนี้สวยซะด้วยนั่นน่ะเดี๋ยวผมจะลองคอสบ้างนะบาชา โอ้โห เลเอาวาเล่เย้ let's go
But a disappointed goalkeeper.
ชู นี่ดีใจตามรุ่นพี่ทีมชาติโปรตุเกสนะครับ
Now what can they do with the ball? Giroud. Chance to get
อู้โดนไล่มา 3-2 อีกครับเพื่อนๆทีที่ 56 นะยังไม่จบนะสำหรับเกมสุดท้ายของเรา
Could be on.
โอ้โห ชิลูช่องนี้เอลเดอร์มิลิตาว เอาอยู่ไม่มีปัญหานะครับลาเฟลเลเอา ลาเฟลเลเอา ลาผิดขึ้นลาผิดขึ้นลาผิดขึ้นไปอีกเลเอาไปอีกได้อีกได้อีกได้อีก
Plays it back.
โอ้โหสวยจริงๆ
And that gives them a buffer.
ดูจุด let's go เอยองนี้สวยครับ
And here's Joao Felix.
โอ้โหสวยจัดลูกนี้แต่ไม่ห้าครับเพื่อนๆสวยจริงสวยจริงโอเคทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็เก็บ4 win เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นประมาณนี้เลยนะ ผมก็คงไม่เล่น 2 เกมที่เหลือแล้ว ก็ถือว่าน่าจะพอเล่นได้จุใจกันหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะ อยากจะพามาดูไฮไลท์ฟอร์มของนักเตะหลายๆคนที่อยู่ในทีมในไอดีหลัก ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ อัปเดตไปหน่อยแล้วกัน หน้าตาทีมไอดีหลักของผมตอนนี้คือเป็นแค่ประมาณนี้เองนะไม่ค่อยได้มาทำคลิปแนะนำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวในอนาคตหวังว่าจะได้เสริมทีมให้ดีกว่านี้ เดี๋ยวมีนักเตะอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเอามาทำคลิปแบบนี้อีกเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆจูดเบลลิงแฮมอย่าลืมไปจัดการปีเตอร์ชไมเคิลตอนแรกกับตอนผมทำใหม่ๆไม่ค่อยเหนียวนะ แต่ผมยอมรับเลยนะว่า EP เนี้ยมันเซฟแหลกเหมือนกันทุกคนเซฟแหลกเลยค่อนข้างดีเลยนะสำหรับยักษ์เดียนก็ลองไปจัดกันได้นะครับ แล้วมันก็ช่วย boost เกมให้ค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยมีอยู่ทั้ง 3 ลีกเลยนะ ในทีมของตอนนี้มีทั้งบุนเดสมีทั้งลาลิก้าแล้วก็เซเรียเนี่ยพอมีการ์ดไอคอนเนี่ยมัน boost ได้เยอะจริงๆไงก็อย่าลืมลองไปจัดกันเนาะส่วน RVP เนี่ยถ้าเป็นคนที่ชอบ RVP ส่วนตัวผมว่าเป็นการที่เล่นสนุกมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นในเกมที่ค่อนข้างตึงอ่ะบางทีบางเกมก็หายไปเลยเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างอืดนะครับเพื่อนๆมันค่อนข้างอืดเลย แล้วก็แต่เรื่องการยิงเนี่ยคือดีจริง แต่มันพอไปเล่นเกมตึงๆจะให้ล็อกกึกกึกกึกกด skill move อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับสำหรับรูบินฟานเพอร์ซี่นะก็ประมาณนี้เลยสำหรับ EP นี้นะเพื่อนๆก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันกด sub กดคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เส้นทาง 20,000 sub เนี่ยก็ไปเรื่อยๆเลยใครเข้ามาดูกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดหน่อยนะ หรือจะเป็นการกดหัวใจในคอมเมนต์นี่ก็จะช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปนี้มากๆเลยนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ